ลูกค้าต้องการให้ไปซ่อมเครื่องถ่ายสบู่ด่วนภายในหนึ่งชั่วโมงครับค่ะเดี๋ยวไปต่อ แวันนี้เข้ามาเป็เครื่องให้เช่าที่นครปมหรือครานเชื่อไดเป็นเรื่องพ่อผูกที่ตัดผมในเวลา้ไมวเรปตัวตัดองเาด้่ที่องแปาองสงหนองกรุงเทพโ